นี่พวกคุณเป็นพวกขี้คุกเหรอเนี่ย ที่นี่ไม่รับคนอย่างพวกคุณหรอกนะ ถ้ารับเข้ามาก็มาชวนกันเสพยา ถ้าไม่มีเงินเสพยา ก็มาลักเล็กขโมยน้อย ทำให้บริษัทเกิดความเสียหาย ฉันว่า เป็นพวกขยะสังคม จะไปสมัครงานที่ไหนอ่ะ เขาก็ไม่รับหรอก
ให้โอกาสผมได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เถอะนะครับ เนี่ย2 วันแล้วลูกเมียผมยังไม่ได้ทานอะไรเลยครับ
ตรงนี้แหละครับ เบาๆนะ
สวัสดีครับท่านประธาน
อ้าวสวัสดีครับ
เอาเป็นไงเหนื่อยไหมวันนี้ พอดีออเดอร์มันเยอะไปหน่อยก็ยังไงก็สู้ๆกันก่อนนะ
ได้ครับสบายมากสู้ไม่ถอยอยู่แล้วครับ
ก็อีก2-3 วันน่ะผมจะให้ฝ่ายบุคคลน่ะเปิดรับสมัครพนักงานใหม่ยังไงก็สู้ๆกันก่อนนะ
ได้ครับท่านประธานเพราะเราสู้ไม่ถอยแล้วครับท่าน
ดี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 ยังไงผมฝากด้วยนะ
ได้ครับได้ครับ
ครับ ไปพวกเราเร่งมือกันหน่อย
ครับ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
โอเคจัดกันให้เรียบร้อยนะครับ
พนักงานขับรถ3 อัตรา ประสบการณ์ไม่น้อยกว่า3 ปีอ้าว นี่มันคุณสมบัติของเรานี่หว่า อ้าวแล้วเอ๊ะ
พนักงานแพ็คของ หลายอัตรา
เอกสารและก็โปรไฟล์ของคุณน่ะ ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ พรุ่งนี้เริ่มงานได้เลยค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสผมได้ทำงานกับบริษัท Power o l a
ยินดีค่ะ
แล้วเจอกันครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณมาสมัครตำแหน่งอะไรคะ
เห็นมีเขียนว่าพนักงานขับรถส่งของอะครับ
แล้วคุณล่ะ
จะมาสมัครพนักงานแพ็คของครับ
ค่ะ นี่เอกสารนะคะกรอกให้เรียบร้อยค่ะ
ครับผม เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
ปากกา ขอบคุณครับ
นี่คุณเคยขับรถผู้บริหารมาเหรอ
ใช่ครับบริษัทต่างชาติจากอเมริกาครับ
งั้นคุณก็พูดภาษาอังกฤษได้สิ
โอ้ยพูดคล่องเลยครับเพราะผู้บริหารเป็นชาวต่างชาติครับผมต้องสื่อสารสนทนากับเขาผมพูดได้3ภาษานะครับ
อืม
ภาษาเขมรผมก็พูดได้ครับผมคนจังหวัดสุรินทร์ครับ
แล้วทำไมถึงออกจากบริษัทเดิมล่ะ
เรื่องมันยาวครับ คือผมไม่ดีเองครับไปหลงผิด ไปยุ่งกับสิ่งเสพติดนะครับ ถูกตำรวจจับได้ ถูกตัดสินจำคุก10 ปีครับ แต่ว่าผมประพฤติตัวดีนะครับ ถูกลดหย่อนผ่อนโทษเหลือ7 ปีครับ นี่ผมก็ ติดครบแล้วครับเพิ่งออกจากคุกมาครับ
โหคุณ ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย แล้วคุณล่ะ
เคยเป็นช่างแอร์มาก่อนครับ
ช่างแอร์ในตำนานหรือเปล่าเนี่ยฉันเนี่ย FC ตัวจริงเลยนะ
เปล่าครับพี่จำผิดแล้วครับช่างแอร์ในตอนนั้นผมยาวครับนี่ผมสั้นครับ
อ้าวเหรอ เป็นช่างแอร์ก็เงินเดือนเยอะนี่แล้วทำไมถึงออกจากที่ทำงานเดิมล่ะ
ผมติดยาครับ พอดีหัวหน้าจับได้เขาก็เลยไล่ผมออก ผมก็เลยตกงานไม่มีงานทำ ผมก็เลยไปลักเล็กขโมยน้อยของคนอื่นครับโดนตำรวจจับ ติดคุกมา3 ปี ตอนนี้ผมออกจากคุกแล้วครับผมก็เลยอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ ก็เลยมาสมัครที่นี่แหละครับ
นี่พวกคุณเป็นพวกขี้คุกเหรอเนี่ย ที่นี่ไม่รับคนอย่างพวกคุณหรอกนะ ถ้ารับเข้ามาก็มาชวนกันเสพยาถ้าไม่มีเงินเสพยาก็มาลักเล็กขโมยน้อยทำให้บริษัทเกิดความเสียหาย ฉันว่า เป็นพวกขยะสังคม จะไปสมัครงานที่ไหนอ่ะเขาก็ไม่รับหรอก
ให้โอกาสผมได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เถอะนะครับ เนี่ย2 วันแล้วลูกเมียผมยังไม่ได้ทานอะไรเลยครับ
ให้โอกาสผมเลยครับพอดีแม่ผมเข้าโรงพยาบาลครับผมยังไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ
ให้โอกาสพวกเราสองคนเถอะนะครับ
ฉันไม่ให้โอกาสใครทั้งนั้นแหละ ที่พวกคุณทำผิดยังไม่สำนึกเลยแล้วยังจะมาขอโอกาสอีกเหรอ
โธ่คุณ ทุกคนน่ะอดีตอ่ะย่อมผิดพลาดแต่เขาทำผิดแล้ว เขากลับตัวกลับใจใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่คุณจะไม่ให้โอกาสเขาหรือครับ
นะครับให้โอกาสผมเลยครับพี่
ให้โอกาสพวกผมเถอะนะครับ
นะครับผมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ครับ
ผมอยาก
นะ
นะครับคุณครับสงสารพวกผมเถอะครับ
ให้โอกาสพวกผมเถอะครับ
ให้งานพวกผมเถอะนะครับ
พอได้แล้ว ถ้าพูดมากอีกนะฉันจะเรียกรปภ.
ครับไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับพวกผม ไปก็ได้ครับขอบคุณมากครับ
กลับมาสวัสดีครับ
พวกแกมันก็แค่พวกกุยข้างถนนไอ้พวกขี้คุกเอ้ย ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับหรอก
พวกคุณไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นครับ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
เชิญนั่งครับ ผมเป็นประธานบริษัท Power วลานครับ
สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีครับท่าน
เอ้า คุณผู้ชายที่ถูกกระชากกระเป๋าวันนั้นนี่
พี่ขอกาแฟแก้วนึงครับ
กระชากกระเป๋า
นี่ครับของพี่ไหมครับ
ใช่ครับ
เงินเอกสารครบไหมครับ
ครบครับ ถ้าไม่ได้พี่ทั้งสองอ่ะถ้าเอกสารผมหายอ่ะแย่แน่เลย อ๋อผมให้น้ำใจครับ
ครับไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ มันเป็นหน้าที่ของพลเมืองดีอยู่แล้ว
เอาพี่เน่ง
เฮ้ยไอ้ตั๊ด
ออกจากคุ้มอะไรเนี่ย
พี่เพิ่งออกมาเนี่ยหิวข้าวชิบหายเลย
โอ้ ไป พี่ผมขอลาก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมไปคุยธุระกับน้องก่อนนะครับไปแล้วครับครับครับสวัสดีครับ
พี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เร็ว
สองคนนี้มาสมัครงานค่ะเคยติดคุกมาแล้วก็เพิ่งออกจากคุก ดิฉันปฏิเสธเขาไปแล้วแล้วก็ไล่เขากลับไปด้วยค่ะ
ไม่ต้องไล่พวกเขาไปไหนทั้งนั้นครับ ผมได้ยินเรื่องราวทั้งสองคนนี้หมดแล้ว ผมอนุมัติให้พวกเขาทำงานบริษัทของเราแล้วครับ
ทำไมถึงอนุมัติเหรอคะท่านประธาน คนหนึ่งเคยโดนคดียาเสพติด อีกคนหนึ่งคดีลักขโมย ถ้าบริษัทรับเขาเข้ามาทำงานจะทำให้บริษัทเกิดความเสียหายนะคะ
ไม่หรอกครับ ที่ผมอนุมัติทั้งสองคนนี้เข้ามาทำงานบริษัทของเรา ผมอยากให้โอกาสพวกเขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ถ้าบริษัทเราไม่ให้โอกาสเขา แล้วใครจะให้โอกาสพวกเขา ทุกคนในโลกนี้ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาดมาหรอก แต่ถ้าผิดพลาดแล้วอ่ะ ก็อย่ากลับไปทำอีก
ท่านประธานคะ นี่เราจะเลี้ยงงูพิษไว้ในบริษัทเหรอคะ
อย่าไปคิดแบบนั้นเลย ถ้าพวกเราไม่ให้โอกาสพวกเขามาทำงานนะ เขาก็กลับไปทำสิ่งไม่ดีอีกเป็นภัยต่อสังคมอีก สู้เราให้งานให้การเขาทำเพื่อเลี้ยงครอบครัวมีรายได้ที่ดี ผมมั่นใจว่า พวกเขาเนี่ย ต้องเป็นคนดีของสังคมแน่นอนครับ
ขอบคุณครับท่านประธานที่เข้าใจพวกผม
ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้นะคุณสองคนเริ่มทำงานได้เลยนะ เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว สู้ๆนะ มีอะไรก็ปรึกษาผมได้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับท่านประธานที่ให้งานพวกผม
ขอบคุณมากครับ
ผมขอตัวก่อนนะ
เรา จะมีงานแล้ว
เรามีงานทำแล้ว
เราจะรอดตายแล้วเราจะไม่อดแล้วเราจะมีเงินเลี้ยงครอบครัวแล้ว